สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Waranun Channel แล้วนะคะ หายไปนานเลย พบกับช่อง Waranun Channel อีกแล้วนะจ๊ะ แป๊บนึง เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา เล่า จะมีเรื่องมา มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ คลิปนี้นะคะ แนนอัดเป็นคลิปนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นไลฟ์สด ยังไม่ได้ไลฟ์ ยังไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ยังไลฟ์สดไม่ได้ เพราะว่ายอดยังไม่ถึง ก็เพราะฉะนั้นนะคะ ใครนะคะที่ดูแล้วดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับแนนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ยอดถึงไวๆเราจะได้ไลฟ์สดในเพจด้วยคลิปนี้นะคะ แนนก็จะเอามาลง อ่า YouTube ในช่อง YouTube ของแนนนะคะ Waranun Channel นะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แนน Infinity เป็นภาษาไทยนะคะ อันนั้นเป็นแฟนเพจนะคะ อยากมีโมเมนต์แบบไลฟ์ไลฟ์ผ่านเพจอะไรอย่างงี้ได้อะไรอย่างงี้เนาะแบบจะได้มีเพื่อนคุยบางครั้งแนนก็งงเหงาแล้วมันไม่มีคนคุยด้วย แล้วก็อยากแบบมาไลฟ์คุยอะไรอย่างเงี้ย อืมแนนแนนชอบนะแบบนั้นอะ ชอบเหมือนแบบใครมีอะไรก็มาแชร์ประสบการณ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ วันนี้มีเรื่องเมาท์มอยค่ะ หายไปนานเลย หายไปนานเลยพอดี พอดีที่บ้าน แป๊บนึงขยับรถให้เขาก่อน พอดีที่บ้าน มีหนึ่งท่านที่ ติดโควิด <laughs> ทุกคน ติดโควิดแล้วจ้า ติดโควิดแล้วหนึ่งจ้า ก็ ใครติดน่ะหรอ ก็เป็นคุณแม่จ้ะ คุณแม่ แม่ของแนนเนี่ยแหละ เป็นคุณยายน้องพร้อม เป็นคุณยายน้องพร้อมนะคะ เป็นคุณยายน้องพร้อม ติด เอ่อ จริงๆแนนก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะ แนนอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เดี๋ยวค่อยฟังเนาะเพลงอ่ะ หรือว่าฟังเบาๆก่อน เดี๋ยวจะไม่มีสมาธิในการคุย อยากคุยมากกว่า เดี๋ยวฟังเบาๆฟังเพลง ภาษาอังกฤษก่อนเนาะ แนนก็ถือว่าเป็น เป็นกลุ่มเสี่ยงนะ ที่คุณยายติดได้หรอ เพราะว่า อ่า เขา จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ทำ ทำบุญ ทำบุญบ้าน ทำบุญบ้านหา เออทำบุญบ้านขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็ ทำบุญหาคุณยายแล้วก็ หาพ่อเขาที่เสียไปแล้วอะไรเงี้ยอืมแล้วก็บ้านของ แนนเนี้ยก็ต้องแบบเออไปช่วยอะไรเงี้ยเต็มที่ ชาไทยค่ะทุกคนชาไทย <laughs> ขาดไม่ได้กินทุกวัน นะคะก็ก็ไปช่วยงานช่วยอะไรกันนั่นแหละแล้วคราวนี้แบบว่า เออมันก็เราเราไม่รู้ว่าติดจากตรงไหนมาแต่ก็คือแบบเออได้ยินข่าวเข้ามาก็บอกว่าเออคนที่คนที่เป็นโควิดเขาก็ เข้ามาที่งานด้วยอะไรเงี้ยอืม <coughs> แล้วหลังจากนั้นก็คนที่บ้านงานเขาก็แบบเหมือนเหมือนติด กันมาแล้วสักวันสองวันสามวัน เหมือน ทาง อ่าเจ้าภาพบ้านงานอ่ะก็มาซื้อมะม่วงอะไรเงี้ยที่บ้านแนนใช่ไหมล่ะมันก็ วันนั้นอ่ะไม่มีใครได้ใส่แมสเลยแม้กระทั่งแนนก็ไม่ได้ใส่แมส เออแล้วก็ไปพากันไปเอามะม่วงที่สวนแล้วก็แบบคัดมะม่วงอะไรเงี้ยก็มันก็อยู่ใกล้กัน โอ้ยเครื่องร้อนละ มันก็อยู่ใกล้กัน อ่า อ่านแอร์ให้โทรศัพท์ก่อนเออมันก็อยู่ใกล้กันนะ มันก็เลยแบบ <coughs> แนนคิดว่าน่าจะติดช่วงนั้น นะคะ เดี๋ยวพักโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์ร้อน อ่ะเอาต่อเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันขาดตอน นะคะมันก็ น่าน่าน่าจะถ้าถ้าแม่ติดก็ติดช่วงนั้นแหละไม่ได้น่าจะได้ไม่ติดใน ไม่ติดในงานก็ติดช่วงที่เขามาซื้อมะม่วงอ่าบ้านเจ้าภาพมาซื้อมะม่วงที่บ้าน แล้วแบบเออพาเด็กพาอะไรกันมาเยอะแล้วไม่ได้ไม่ได้ปิดจมูก อืมไม่ได้ปิดจมูกแล้วคุณยายก็เลยติดแล้วก็ส่วนคุณตาไม่ไม่มีอาการอะไรนะ ผ่านมาสองสามวันแล้วยังไม่มีอาการอะไรแต่คุณตาก็ยังอยู่บนบ้านกับ กับยายอยู่ แต่ก็แยกห้องนอนละทุกอย่างแยกกินแยกถ้วยชามอะไรเงี้ย น้ำเนิ้มแยกกันหมดทุกอย่างแต่ไม่มีห้องกั้นไม่มีอะไร เพราะว่าบนบ้านเนี่ยน่ะข้างบนน่ะมันจะเป็นบ้านไม้ ซึ่งมันไม่ไม่ค่อยมีห้องกั้นอะไรแล้วจะให้แม่จะให้ยายอยู่ข้างบนบ้านตลอด แนนก็แบบกลัวตอนกลางวันเขาร้อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบเออให้เขาอยู่ตาม ตามที่เขาอยากอยู่อยากเดินไปไหนก็เดินแต่คือให้อยู่ในบริเวณบ้านแต่ทุกคนน่ะ ต้องคอยหมั่นล้างมือเพราะว่าแน่นอนมันต้องสัมผัสอยู่แล้วบางครั้งยายไปเปิดปลั๊กไฟเปิดไฟเปิดอะไรเงี้ยมันกดมันก็ต้องสัมผัสกันใช่ไหมล่ะแต่ทุกคนในบ้าน พยายามใส่ผ้าปิดจมูกตลอดเวลา ได้มาละเคฟ เคฟยักษ์
ไม่ตั้งทอนเหลือแค่นี้
นี่นะคะ เอา นี่ไงไปทำงาน
ไหน
อันนี้ในนี้มีไหม
หมดเลยเหรอ
เอาหมดแล้วก็ <laughs> แค่แค่นั้นนะหมดแล้วหมดแล้วก็หมดเลย เอาใส่ปิดจมูก
ได้ครับ
อ๋อ ไปห้องน้ำใช่ไหม
ครับ ไหนไปทำงานไม่เห็นมีอะไรเลยดูว่า
ที่บ้าน เอาไม่มีเหรอ
มีร้อยเดียว
เอาก็มีแค่นั้นแหละ
งั้นก็เอามาเลยนะ
ครับโอ้ไม่ให้ติดตัวเลยใช่ไหม
เนี่ยยี่สิบ
เออเอาไปเลย
เดี๋ยวโอนให้ด้วย
ไม่พอยา
เดี๋ยวโอนให้
ทั้งที่ตอนนี้ที่บ้านคือวุ่นวายมาก แต่วุ่นวาย ในความแบบ
เดี๋ยวนี่นะ
เหมือนสงบอะ
เนี่ย
ทางคุณพ่อก็ไม่มันจะมีที่เลี้ยวไหมล่ะ
เมื่อกี้ก็ไม่เลี้ยวอ่ะ
ปวดมากเลยเหรอ
ปวดด้วยกลัวไม่ทันด้วย
คุณพ่อก็ไม่มีที่ ไอ้นี่ รถรถไม่มีรถไปทำงาน เหมือนตู้แอร์เสียว่างั้นเอาไปทิ้งไว้สามวันละ สามวันสองคืนแล้วก็ยังไม่เสร็จ คุณแม่ก็ออกมาส่งคุณพ่อ ขึ้นรถไปทำงานนะคะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหม
ครับ
คุณพ่อนี่เป็นประเภทที่แบบกินข้าวแล้วมันต้องออกทันที ช่วงตัวก็ยาวอยู่นะเนี่ย กำลังมาคุยให้ ไอ เอฟ ซี ฟัง ว่าทำไมหายไปนานจัง
ตัวเข้าปั๊มเข้าโลตัสไหนดีกัน
โลตัสดีกว่าเดี๋ยวถึงก่อนนะ
ไปไปเข้าเลย เข้าตรงร้านโทรศัพท์เนี่ยมีห้องน้ำอยู่
ร้านโทรศัพท์ ตรงไหน
ตรงโลตัสนี่แหละเดินเข้าไปปุ๊บประตูนี้นะประตูติดเค
เออ
เอฟ ซี อ่ะ
เออ นั่นแหละ ตรงไหน ห้องน้ำอ่ะ มีด้วยเหรอ
อ่า
ก็ขึ้นรถหน้าโลตัสเลย
ไม่มีมันไปเริ่มต้นตรงนู้น กดกดไป
หือ
โอ้ย
อย่านะ
โอ้โหขนลุก
โทรศัพท์เอาไปยัง
อยู่นี่
อย่ามาจับดิ ยังไม่ฉีดแอลกอฮอล์เลยนะ
จะฉีดแล้ว
เดี๋ยวนั้นจอดตรงนี้ดีกว่า
โอ้ย
โอ้ปูนนี่ร้อนจังเลยเนี่ยเนาะ
อืมโอ้โหยืนรอเทป จอดส่งเลยตัวไปไหนไป
ไปไปไป ไปทำงานเองนะงั้นอ่ะ โอ้ย เมามอย มันคือแบบมันเป็นช่วงชุลมุนช่วงอะไรมากมายแล้วก่อนที่ยายจะมา ไม่สบายก่อนที่ยายจะมาติดโควิดก็ อ่าเขาก็จะให้ไปช่วยงานอ่าบ้านงานใช่ไหมกำลังเตรียมงงเตรียมงานกันอยู่แน่นอนแหละเราต้องไปช่วยอยู่แล้วเนาะ มันก็เป็นญาติญาติกันนี่แหละเออเราก็ เตรียมงงเตรียมงาน แล้วน้องพร้อมก็ช่วงช่วงก่อนเตรียม เมื่อกี้บอกว่าเครื่องร้อนจัด มันก็เลยดับเอง เครื่องร้อนจัดมันเลยดับเองนะทุกคน ก็เลยจับมา จับมาไอ้นี่เข้าร่มนิดนึงเมื่อกี้มันมันหนีบอยู่ตรงเนี้ยแล้วคราวนี้มันมันก็โดน มันก็อยู่ใกล้ไอแดดแล้วแอร์ไม่ค่อยถึง นะคะ ก็ ก็นั่นแหละก็ คราวนี้ยายก็เริ่มแบบ เหมือน พอซื้อเหมือนเขามาซื้อมะม่วงได้ประมาณวันสองวันใช่ไหม เหมือนซื้อมะม่วงได้วันสองวัน ยายก็เริ่มแบบ เหมือนจามมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยแบบ <coughs> อ่ะวันที่จามมีน้ำมูก แนนอะก็สงสัยละ เอ้ยก็คิดละเฮ้ย เป็นหรือเปล่าวะ <laughs> เป็นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ อ่าวันนั้นยายก็เข้ามานอนนอนในห้องนะนอนในห้องคือมาเล่นกับหลานมาอะไรอย่างเงี้ยเออ จามอยู่พ่อก็จามแต่พ่อไม่เป็นอะไร พ่อยังไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ พอวันที่สอง ยายก็เหมือนมีน้ำมูกบอกว่าเป็นหวัดข้างเดียว แนนพาไปแนนพาไปไอ้นี่เลย แหย่จมูกเลยแต่ที่พาไปแหย่จมูกเพราะอะไรรู้ไหมแนนแหย่ไม่เป็นจริงๆแนนต้องแหย่ให้ใช่ไหมแต่แนนแหย่ไม่เป็นแล้วจะแนนเป็นคนที่กลัวมากถ้าแบบแหย่แล้วเข้าไปในจมูกอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ชอบให้ใครมาแหย่ด้วยไม่ชอบแหย่ด้วยแล้วก็ไม่ไม่กล้าแหย่ให้ใครกลัวกลัวเขาเจ็บกลัวอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็คือถ้าสมมติแหย่ ไม่ถูก ไม่ถูกจุดมันก็จะได้ผลไม่เต็มที่นะมันก็จะเห็นผลไม่เต็มที่ก็เลยว่าจะไปให้อนามัยแหย่ให้ แล้วสาเหตุที่ไปให้ที่มั่นใจว่าเฮ้ยเฮ้ยมันทำให้ไม่สบายใจแล้วยังไงต้องพาแม่ไปแหย่ ต้องพาคุณยายไปแหย่เพราะว่า คุณยายเป็นคนที่เป็นหวัดยากมากเป็นเป็นคนที่เป็นหวัดยากกว่าแนนแนนจะเป็นคนที่เป็นหวัด ง่ายกว่า ยายว่าเฮ้ยติดหวัดอ้วนเปล่าอ้วนมาเที่ยวมาหอมอะไรอย่างเงี้ย แต่คือถ้าสมมติติดแนนต้องติดก่อนแล้วเพราะว่าแนนอยู่กับอ้วนตลอดแล้วก็คุกคีตลอดมากกว่า แต่นี้ยาย เป็น ก็เลยเฮ้ยไม่ใช่ละพาไป พาไปแหย่จมูกไปไปอนามัยที่หนึ่ง ข้างหมู่บ้านอันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อนะแต่ถ้าสมมติใครที่ติดตามแนนใน YouTube หรือว่าในเพจก็คงรู้ว่าแนนอยู่หมู่บ้านอะไรแล้วอยู่ที่ไหนทำอะไรแล้วก็คงเดาได้ว่าเป็นอนามัยที่ไหนแต่อย่าให้เกินมากกว่านี้นะเดี๋ยวจะพูดละ อืมไปให้เขาแย่ให้เขาไม่แย่ให้เขาบอก เขาบอกว่าต้องให้ ประชาชนแย่เอง อืม ให้ประชาชนแย่เอง แล้วเขาก็บอกว่าเออเขาท้องอยู่อันนั้นน่ะท้องอยู่เข้าใจได้ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากเสี่ยงอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าสมมติแบบ แล้วคราวนี้เราบอกว่าเออไม่ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถ้าไม่ใหญ่ให้ไปไปอนามัยที่หนึ่งได้เขาบอกว่า ไปอนามัยที่ไหนเขาก็ไม่ใหญ่ให้ทั้งนั้นแหละอืมเขาพูดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเหมือนเสียความรู้สึกอ่ะ อืม เราก็เลยแบบเออไปที่หนึ่ง ก็ได้ก็ได้ก็ไม่เจอหมอไม่เจอหมอแต่คือ อ่าแม่บ้าน เห็นรอนานแล้วก็แบบ เออเห็นรอนานแหละเขาบอกว่าเขาแหย่ให้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เคยแหย่ทุกทุกเช้าตอนเขามาทำงานเขาก็ต้องแหย่ทุกวันอะไรเงี้ยอืมก็ก็ยังดีเออเขาเออเขาแหย่ให้ก็เลยแบบเออ ก็ลองดูอะไรเงี้ยพอแหย่ให้แค่นั้นแหละแล้วก็ ลองตรวจเขาบอกว่ารอสิบห้าทียังไม่ทันหนึ่งหนึ่งนาทีเลยของยายแดงขึ้นขีดสองขีดสองแดงขึ้นแดงขึ้นแบบ คราวนี้พ่อพ่อเห็นทีแรกตอนแรกอะพ่อจะไม่แย่ ทีแรกพ่อจะไม่แย่พ่อเห็นขึ้นสองขีด พ่อแบบ <laughs> เอาใจไปไม่อยู่แบบเออแย่มั่งอะไรเงี้ยเออพ่อพ่อแย่แล้วพ่อก็ไม่ขึ้นอืม พ่อก็ไม่ขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็เขาก็เลยให้ ไปที่โรงพยาบาลแก่งคอยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแก่งคอยก็ให้แบบเออจะให้หมอสวอปอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่คราวนี้มันไปไม่ไม่ทันช่วงบ่ายสามโมง เออไปไม่ทันช่วงบ่ายสามโมงก็เลยไม่ได้สวอปแล้วก็แต่เขาก็จัดยงจัดยาอะไรเงี้ยมาให้ก็เป็นยาที่ชุดใหญ่เพราะว่าเขาเห็นยายอาอายุมากแล้วเจ็ดสิบเจ็ดแล้วอืม แต่แม่อายุเจ็ดสิบเจ็ดเหมือนคนอายุหกสิบเลยนะ จริงๆคนอายุหกสิบเดี๋ยวนี้เพพะแล้วนะ เพพะรู้จักไหมเพพะ แบบ เป็นเป็นไปทั่วแล้วนะ คือทรงเก็บทรงไม่อยู่แล้วอะเออ ทุกคน นะ ก็ไปแล้วตรวจไม่เออก็ไม่ทันแล้วคราวนี้เขาแล้ววันต่อมาเขาก็แบบเออนัดแม่ไปอีกนัดคุณยายไปอีกนัดยายไปอีกก็คิดว่าแบบเออเราได้ยาได้อะไรอย่างงี้มาแล้วก็คือนัดไปสวอปอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจแต่คือไอ้ตรงที่ไปอ่ะ เราก็แบบว่าไม่อยากคือตรงที่ไปอ่ะที่ที่ไปก็คือเป็นโรงพยาบาลแก่งคอย โรงพยาบาลแก่งคอยนอกอืมซึ่งตรงนั้นอ่ะเป็นดงโควิดทั้งนั้นคือคนที่ตรวจพบ สองขีดทุกคน แล้วแนนอ่ะไม่ได้เป็น แล้วแม่เพิ่งเป็น เราก็ไม่อยากแบบว่าให้เขาไปรับเชื้อเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยไม่ไม่ได้ไปวันที่สองที่หมอหมอนัด ไปวันเออก็พอก็คือแล้วคราวนี้ก็มีหมอจากที่อนามัยอ่ะก็โทรมาถาม
ไปสองครึ่งแล้ว
ไปที่ ร้านพิซซ่าเลยใช่ไหม
ครับ
เออก็โทรมาถามอยู่เออแล้วก็ถามว่าเออมันเออไม่เป็นไรใช่ไหมแล้วก็อ่าพวกที่เป็นเป็นเหมือนกัน
ไปทอง
เออพวกที่เป็นเหมือนกันเขาบอกว่าเออก็ได้ยามาเหมือนกันเลยก็ก็เป็นเหมือนกันเลยไม่ต้องไม่ต้องไปก็ได้ไม่ไม่เป็นอะไรเออก็เลยไม่ไปตอนนี้ก็กินยาอยู่ที่บ้าน ตอนนี้ก็กินยาแล้วก็ดูอาการอยู่ที่บ้าน
ไม่รีบไปเดี๋ยวรถมันออก
<coughs> ไม่มีปัญหาอะไร ออกทางนี้ไป ทำไมนานจังอะ
พี่ท้องเสีย ส้วมเต็ม
ฮะ
ส้วมเต็มอีก
รอเขาเหรอ
เออที่เขาขี้อยู่อ่ะ มันเออขึ้นมา
เออ แล้วทำไงอะ
ดีมันลงไปก่อนหน้านั้นแล้วกดน้ำสองมันเออ
เออ
กระโดดแทบไม่ทัน
โอ๊ยปิดปิดก่อนเดี๋ยวค่อยลูกทุกวันไป นะเมื่อกี้ถึงตรงไหนแล้ววะ
ขี้แตก ส้วมไม่ลงกดส้วมไม่ลง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่
แม่แม่
เลยลืมเลยถึงตรงไหนแล้วเออคราวนี้ก็กินยาดูอาการอยู่ที่บ้านนี่ก็ได้ประมาณสามวันแล้วเขาก็ให้ยาฟาวิพิลาเวียมาใช่ไหม พูดชื่อถูกไหม
ครับ
นะคะ ก็ ซองแรกก็ให้กิน เช้าเย็น ครั้งละเก้าเม็ด เช้าเย็นครั้งละเก้าเม็ดแล้วก็ อ่าพอหมดซองแรกก็ซองที่สองก็ สี่ ครั้งละสี่เม็ดเช้าเย็นเหมือนกันนะ ก็อันนี้ รอดูก็กินยาดูอาการอยู่ที่บ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรก็น้ำมูกก็เริ่มเริ่มดี เริ่มดีขึ้นละอืมแต่ก็คือเขาบอกว่า อ่าให้พักผ่อนเยอะๆมันจะดีมันจะหายไวของพวกนั้น อะไรก็แล้วแต่เนาะ
ไม่ขอดูดนมนี่ก่อนไปทำงาน
คุณพ่อ อย่า ชอบกวนว่ะ รีบใส่ผ้าปิดจมูกทำไมอะ
นี่ครับ แม่ดูสีชมพูหมดเลยทั้งแก้วน้ำทั้งเสื้อในทั้งกระเป๋าหู
ไหน คนนั้นน่ะนะ
ขอทอง
เป็นผู้ชายอ่อนโยนนั่นน่ะดูแล้วนะเนาะ
อืม นั้นใส่คอนเวิร์สสีชมพูอ่ะ ผมใส่ชอบสีชมพูเนาะตอนนั้นว่าไหม
เออ ถ้าคนอย่างเงี้ยเป็นคนอ่อนโยนนั่นน่ะ
หน้าโหดในโหมดคิตตี้
อืม ใครทำเนี่ย
คนเดิมให้นมกูนิดเดียวเอง
อันนี้ล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ก็ใส่นมจนดูดีดำเข้มเลย บอกมันเพิ่มนมไม่ทัน ไม่รู้เรื่องเลย
บ่นอีกแล้วบ่นอีกแล้ว นั่นแหละ คุณแม่ก็เลยเป็นที่มาที่ว่า คุณแม่เลยไม่มีเวลาที่อัดคลิปเลย ตั้งแต่ก่อนบ้านงานนั้นจะทำงานอะ จัดงานอะ เนาะเริ่มตั้งแต่อ้วนไปติด
คุณแม่ กลับบ้านเลย
ไปติดหวัดเขาอะ
คุณแม่ กลับบ้านเลย
เอาคุณพ่อคุณแม่อัดคลิปอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กลับบ้านเลย
เออ
ส่งเพชรกลับบ้านเลย
วุ่นวายเป่งเลย
กลับบ้านเลย
อย่า
มาจุ๊บกัน
เออจุ๊บผ่านอันนี้เนาะ
มา
คอแทบเคล็ด ไหนแล้วเขาไม่เห็นมาอยู่ตรงนี้กันเลย
แต่มันร้อน
เดี๋ยวคิดก่อนจะไปไหนดีวะ
เออ เปิดตำแหน่งด้วย
<laughs> อย่าเอ้าอันนั้นมันไม่เปิดหรอกมันเปิดไม่ได้หรอกทางนู้นอะ คุณพ่อไปแล้ว แอบต้นเสาอยู่ เห็นไหมทุกคน ต้นเสาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย แอบต้นเสาอยู่ทุกคน นางก็จู้จี้แล้วนะ เห็นว่าจังสั้นนะ ก็เลยคิดถึงคิดถึงทุกคนมากเลยไม่ได้มา อัดคลิปหลายวันเลย นะคะแต่ถ้ามีเวลาก็จะอัดอยู่แล้ว อัด อยู่แล้วนะคะขอให้เขาไปดูกันเถอะ เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยว ต้องโทรหาคุณพ่อก่อนว่า น้องพร้อมหลับหรือยังนะโอเคนะคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยววันนี้คุณแม่ส่งคุณพ่อแล้วก็ต้องทำอะไรอีกหลายอย่างเลย นะคะแล้วก็นี่ว่าจะเอาทอง อ่าสร้อยข้อมือของน้องพร้อมไปขายด้วย สร้อยข้อมือของน้องพร้อมไปขายด้วยเพราะว่านางดึงขาดนานละนี่ ซื้อมาใส่ได้แค่ครั้งสองครั้งเอง นางดึงขาด ก็เลยตอนนี้เห็นทองขึ้นก็เลยลองไปขายดู เพราะว่า ตั้งใจอยากจะเปลี่ยนให้ให้น้องพร้อมอยู่แล้วแต่ก็คือตอนนี้ทองขึ้นก็ ยังขายแล้วยังไม่ซื้อใหม่ เก็บเงินไว้ซื้อตอนลง นะคะ เก็บเงินไว้ซื้อตอนทองลง ตอนนี้ยังไม่ซื้อ ยังไม่ซื้อเพิ่ม นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ก็ยัง รักและก็คิดถึงทุกคนอยู่เหมือนเดิม ส่งอะไรมาอีกอะ ยังรักและคิดถึงทุกคนอยู่เหมือนเดิมแหละ แต่เพียงแค่แบบไม่ได้ไม่ได้มาอัดคลิปไม่ได้อะไรเงี้ย บางครั้งมันก็ด้วยหลายๆอย่าง ไม่มีเวลาบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่มีเวลา แต่ในช่วงระหว่างระหว่างที่ผ่านมาไม่ได้นี้ ไม่ได้อัดคลิปนี่ก็ที่ยุ่งอยู่ก็ทั้งทำงานด้วยนะ แนนก็ทำงานเองแนนด้วย เนาะ มีลูก ไม่ใช่ว่าเออ ใจนี่เฉยเราก็ต้องทำงานด้วย หาเงินด้วย มีสามีแล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยจะรอให้แต่สามีเลี้ยง นะ ไม่ใช่ว่าแบบเออเขาหาเงินเลี้ยงเราได้ก็ปล่อยให้เขาหาไป เราต้องหาช่วยกัน เราต้องหาช่วยกัน คุณพ่อขึ้นรถแล้ว นี่รถคุณพ่อมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูรถคุณพ่อ นี่รถนี่ ดูพนักงานมารอเต็มเห็นไหมคะ เห็นไหม พ่อขึ้นรถละ ขึ้นรถแล้ว ทำงาน นี่ก็ทำจนแก่จนเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย มีอะไรให้ทำก็ทำไป ก็ถึงบอกว่าไม่ใช่ว่ามารอ ให้เขาเลี้ยงอย่างเดียว คนเรามันเจ็บเป็นตายเป็นอะไรเป็น คือหลายอย่าง เนาะ มัน เจ็บเป็นเออ มันพอถึงมันทำได้มันก็ช่วยกันทำ ช่วยกันหา ก็ยังดีกว่าหาคนเดียว ยังดีกว่าหาคนเดียว เรามี เราก็เก็บไว้ให้ลูก เนาะทุกคน นั่นเป็นคนที่แบบว่าไม่รอ ไม่รอให้ใครมาหาให้ แต่หาให้อ่ะดีชอบนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ แต่คือแบบ พอเวลาเราแบบเกิดฉุกเฉินมา หรืออะไรมา เราแบบเฮ้ยต้องการจะหยิบตรงนั้นมาใช้ตรงนี้มาใช้ต้องการอยากได้นู้นนี่ บางครั้งของเขาไม่ทันอ่ะ เราก็ สามารถเอาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบมือคอใครเลย อันนั้นมันเป็นหน้าที่ของเขาแล้วเขาเขาให้ก็คือให้ แล้วทุกคนคิดดูดิถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรืออะไร คราวนี้ไปไม่เป็นเลยนะ คนที่แบบ ไม่ไม่ได้ทำงานหรืออะไรเงี้ย ไปไม่เป็นเลยนะ เออ เนี่ยเพราะอย่างเงี้ยแหละ ต่อให้ผัวหาให้กินอยู่ ผัว <laughs> ก็ต้องหาเองด้วยทุกคน มันต้องช่วยกัน ไม่ใช่ว่าให้ให้คนเดียว ก็ต้องช่วยกันด้วย มันถึงจะได้ไปกันเร็วคูณสอง ขึ้นเร็วได้เร็วคูณสองเข้าไป นะคะ เนาะก็เอาฝากไว้ให้คิดนะคะ ก็คลิปนี้ก็มาเล่าเรื่องอ่า เรื่องราว การติดโควิดของคุณยายให้ฟังของคุณแม่ของแนนเนี่ยให้ฟังว่า เออที่ไปที่มามันเป็นอย่างนี้ แค่นี้มันก็ติดได้ มันก็เป็นเหมือนเป็นหวัดธรรมดาติดกันทั่วไปแล้วก็รักษาอาการดูแล อ่า อย่างดี ที่แรกเขาจะให้ไปโรงพยาบาลสนาม ก็เลยคิดว่าแบบเออกลัวเขาดูแลไม่ดีอะไรเงี้ยอืมเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาเขาดูแลคนส่วนรวมเยอะอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากจะแบบให้อยู่ไกลเรา แล้วคราวนี้ถ้าไปโรงพยาบาลสนามก็ให้คนที่ไม่ได้ติดโควิดไปไปดู ดูแลยายด้วยอะไรเงี้ย แล้วซึ่ง แนนอะยอมติดเพื่อไปดูแลยายนะ ดูแลแม่นะ แต่ ถ้าแนนไปแล้วใครจะดูแลน้องพร้อม ถ้าให้ถ้าให้พ่อน้องพร้อมหยุดงานดูแล มันก็ ไม่ใช่เนาะเพราะโรงงานเขาก็ไม่ได้ให้หยุดเกินสองวันสามวันอยู่แล้วอะ เออแล้วโควิดมันก็ไม่ใช่ว่าสองสามวันมันจะหาย แล้วอีกอย่างหนึ่งจะให้ตาดูแลน้องพร้อมใช่ไหมล่ะ คือแค่พ่อนางดูแลถ้านางไม่สบายเนี่ยนะตอนนี้นางตอนที่นางเป็นหวัดอะช่วง ช่วงที่ยายติดอะก็คือนางเป็นหวัดอยู่ นางก็จะไม่เอาใครเลยนะขนาดพ่อตัวเองก็ยังขนาดอ่าพ่อนางอะ พ่อโออะ นางยังไม่เอานางนางจะเอาแต่แม่อย่างเดียวจะจะอยู่กับแม่อย่างเดียว ก็เลยแบบมันเป็นช่วงที่ชุลมุนก็เลยอยากเป็นช่วงที่แบบ ไอ้นี่อยู่ เป็นช่วงที่แบบ เออมัน วุ่นวายกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วยายอีกอย่างหนึ่งยายก็ไม่อยากไปอยู่ที่นู่นด้วยไม่อยากไปอยู่โรงพยาบาลสนาม คือพูดถึงแนนก็ไม่อยากให้แม่ไปอยู่โรงพยาบาลสนามมัน มันเจอแต่คนป่วยอะไรเงี้ยกลัวแบบว่าเออจากเชื้อน้อยๆก็ไปเชื้อเยอะอะไรเงี้ยตอนแรก แม่ยังเชื้อน้อยเชื้อน้อยเพิ่งเป็นเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเป็นเราก็ไปเลยไปหาหมอเลย เอายามากินเลยไม่อยากให้มันร้ายแรงก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืมนายจะคอยดูแล ดูอาการตลอดสังเกตอาการแม่ตลอดสังเกตอาการพ่อตลอดจะไม่ให้เขาสังเกตตัวเอง เพราะว่ากลัวแบบเขาสังเกตได้ไม่ดี เท่าไหร่กลัวบางครั้งเขาก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็เราก็ ดู นะคะแต่ก็ มันมันผ่านมาได้มันผ่านมาได้อยู่แล้วทุกคนขอแค่มีกำลังใจ ขอแค่ตั้งหน้าตั้งตาสู้กับมันไม่ต้องไป ตั้งไม่ต้องแบบว่า พอมันเกิดแล้วค่อย ค่อยแบบมารับมืออะไรเงี้ย ตั้งหน้าตั้งตาสู้ค่ะ ลุกขึ้นสู้อย่างเดียวค่ะ นะคะ ก็ฝากไว้ทุกคนที่กำลังท้อหรือว่าเป็น อ่า อยู่หรืออะไรเงี้ยฝากกำลังใจไปให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนทั่วประเทศหรือว่าใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็แบบเออ เป็นกำลังใจให้อ่าช่องแนน ไม่ว่าจะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดดูแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ก็ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ เราต้องสู้ไปด้วยกัน เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ เดี๋ยวแนนต้องขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะ เพราะว่าออกมามันก็จะมีเวลาจำกัดเนาะ ก็แบบกลัวเดี๋ยวลูกรออะไรอย่างนี้เนาะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว